รัฐวัฒน์จัดให้ บริษัท มิลเลนเนียม กรุ๊ป คอร์ปอเรชั่น เอเชีย จำกัดมหาชน หรือ เอ็ม จี ซี เอเชีย ประกาศแผนยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนการเติบโตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชว์ศักยภาพความแข็งแกร่ง สี่ กลุ่มธุรกิจ ภายใต้ เอ็ม จี ซี Asia Ecosystem ขยายการลงทุนในธุรกิจใหม่สร้าง New S-Curve รับเมกะเทรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าเติบโต รวมทั้งลงนามสัญญาร่วมลงทุนกับบริษัทอรุณพลัสจำกัด บริษัทในเครือกลุ่มปตท ตั้งบริษัท NEO Mobility Asia จำกัด ดำเนินธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร เชื่อมโยงระบบนิเวศทางธุรกิจระหว่างกัน ผ่านการ Synergy ก้าวสู่ผู้นำธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำมุ่งสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน
ดังที่ทราบดีนะครับว่าตอนนี้เมกะเทรนด์ของโลกนะครับก็คือเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า แน่นอนว่า เอ็ม จี ซี Asia ของเรานะครับ ดังที่ท่านได้เห็น Ecosystem ของเรานะครับ ในวันนี้เนี่ยเราได้มีการขยายนะครับ แล้วก็ร่วมลงทุนกับบริษัทอรุณพลัสนะครับภายใต้ปตทนะครับ โดยมีชื่อบริษัทใหม่ว่า NEO Mobility Asia เพื่อขยายเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าครบวงจรครับผม แต่ว่าเราไม่ได้ตกเทรนด์นะครับ แล้วก็กำลังเข้าไปอยู่ในเมกะเทรนด์ของโลกนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลไทยเองนะครับ ท่านคงทราบดีด้วยมาตรการต่างๆของรัฐบาลนะครับ แล้วก็รวมถึง บี โอ ไอ นะครับที่ออกมาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ผมเชื่อแน่ว่าประเทศไทยของเราคงไม่ตกขบวน แล้วก็คงเป็นหนึ่งในผู้นำทางด้านรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคอย่างแน่นอนนะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการที่เราได้มีการขยายธุรกิจนะครับ แล้วก็นำ Ecosystem ของเรานั้นไปต่อกับ Ecosystem ของอรุณพลัส เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์แบบนะครับทางธุรกิจ ตั้งแต่ธุรกิจต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเราเชื่อมั่นนะครับในส่วนของเอ่อตัวอรุณพลัสนะครับ เนื่องจากเขามีการทำในธุรกิจในส่วนต้นน้ำได้สมบูรณ์แบบเป็นอย่างมาก บวกกับความชำนาญของ เอ็ม จี ซี Asia นะครับ ที่เราก็มีความชำนาญทางด้านธุรกิจปลายน้ำนะครับ รวมถึงมีประสบการณ์และมีพันธมิตรจากค่ายรถยนต์ระดับโลกอย่างมากมายนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อกลไกนะครับหรือ Ecosystem ทั้งสองส่วนมารวมกันใหม่นะฮะภายใต้ชื่อ NEO Mobility Asia เราเชื่อว่า Ecosystem ใหม่นั้นนะครับจะทำงานกันได้อย่างดีแล้วก็ลงตัวรวมถึงโอกาสในการขยายธุรกิจร่วมกันนะครับ ซึ่งเราได้นำส่วนที่เป็นจุดแข็งของทั้งสององค์กรนะครับมารวมกันก็จะทำให้เราสร้างการเติบโตอย่างแข็งแกร่งได้ในเมืองไทยหรือในภูมิภาคด้วยเช่นกัน ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจากทางเสี่ยวเผิงนะครับให้เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย distributor นะครับ ในในส่วนของ Zeekr นะครับเราก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ ธุรกิจปัจจุบันของ MGC Asia นะครับท่านคงทราบสำหรับแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น High Luxury นะครับผ่านการที่เราเป็นตัวแทนจำหน่าย ผ่านกับแบรนด์ partner นะครับอย่าง Aston Martin Maserati หรือ Jeep หรือ Peugeot นะครับในงาน Bangkok International Motor Show นี้ก็จะมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของ Millennium Auto Group ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini และ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad นะครับก็จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น New five Series นะครับหรือ Inspiration ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู Group ได้มีการแถลงข่าวในรายละเอียดไปก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Honda นะครับที่ค่ายญี่ปุ่นนะครับเราก็เป็นตัวแทนอยู่นะครับซึ่งก็ผู้บริโภคชอบแบบไหนทาง MGC Asia เราก็มีสินค้าครอบคลุมทุก segment แล้วก็มี variants ค่อนข้างครบนะครับขายรถยนต์ไฟฟ้าผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินธุรกิจนะครับแต่ผู้บริโภครวมไปถึงอนาคตนะครับท่านคงทราบดีในเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่นะครับท่านคงทราบดีในเรื่องของ network นะครับท่านคงทราบดีในเรื่องของค่ามูลค่าหลังจากการขายใช้รถรถยนต์ไฟฟ้าไปแล้ว ผมเชื่อแน่ว่าในอนาคตจะต้องมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเกิดขึ้นทางธุรกิจอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับแต่ทางทางกลุ่มเองเนี่ยก็ได้มีการพิจารณาแล้วก็วางแผนในเรื่องของการที่จะลงทุนแพลตฟอร์มใหม่ๆเพื่อปรับไปตามผู้บริโภคที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเป็นขายเป็นเช่าหรือเป็นแพลตฟอร์มใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นที่ทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่ทางกลุ่มเป็นตัวแทนนะครับได้เป็นอย่างดีครับยิงธุรกิจของเราก็ไม่เยอะนะครับแค่มีแบ่งเป็นหมวดและเป็นหมู่นะครับแบ่งทุกๆ segment อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการบริหารงานแยกแยกจากกันอย่างอิสระซึ่งเป็นต่อแบรนด์นะครับนะครับเราจะแชร์กันแชร์ resource กันก็คือในส่วนของ Back Office หรือในส่วนต่างๆนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องนะฮะในเรื่องของ branding ในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายจะแยกกันอย่างชัดเจนครับ ในปีนี้นะฮะในปีที่ผ่านมานะครับทางกลุ่มเองเนี่ยก็ได้มีการเติบโตนะครับทางด้านยอดขายก็คือเติบโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาบต่อไปถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทางบริษัทนะฮะก็มีการตั้งเป้าการเติบโตนะครับในรายได้ในส่วนนี้ก็คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือที่ประมาณ สามหมื่น ล้านนะครับนอกเหนือจากนั้นเองใน bottom line นะครับก็คือ อี บิท เนี่ยทางบริษัทก็ยังอยู่ใน track นะครับของการเอ่ออยู่ในระดับของการเอ่อเติบโตอยู่ด้วยเช่นกันนะครับก็ยังไงฝากทางพี่ๆสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์นะครับแบรนด์ใหม่ที่ทางกลุ่มนะครับที่ได้เลือกกับทางอรุณพลัสเข้ามาแล้วก็ช่วยสนับสนุนนะครับให้เป็นที่รู้จักและแพร่หลายโดยเร็วด้วยครับขอบคุณมากครับ